สวัสดีครับ วันนี้เรามากิน ขนมจีนด้วยกันนะครับ จะมี ถั่วฝักยาว ใบสะระแหน่ ครับ น้ำยาไม่ใช่น้ำยาครับอันนี้ก็เป็น น้ำปลาร้า นี่นะครับ ปลาร้า ปลาอะไรปลาดุกนี่ ครับปลาร้าปลาดุก ปรุงรสตามใจชอบ นี่ ชอบพริกเผ็ดก็ เผ็ดเผ็ดแซ่บไปเลย นี่เดี๋ยวพี่ปนเข้าไป นี่ครับเดี๋ยวเราก็ นี่ครับปลาดุก นี่ ก็น้ำราดไปหน่อยเลย นี่ ชอบ ขนาดไหนก็ราดเอาเลยนะครับ อืม ชอบมากชอบน้อย เอาละครับเดี๋ยวจะนั่นเกิน และที่พิเศษวันนี้นะครับดีดี อืม เรามีเม็ดกระถิน โรย นี่ นี่โอ้ยเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับ รับรอง อร่อยแน่นอนครับ โอ้โห ของเรามีอยู่แล้ว ทำกินเอง เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะครับทุกคน รับรองแซ่บ